สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราจะมารีวิวหมานี่เห็นไหมครับน้องหมานะครับซื้อมา4กล่องเลยนะครับ นี่นะเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับว่าทั้ง4กล่องเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เหรอเดี๋ยว มาเอากล่องแรกก่อนเลยนะครับ ชีต้าตั้งให้ใช่ไหม
ใช่
นี่มาแล้วครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อ๋อเนี่ยหมดแล้วครับมันก็จะมีหาง นะครับ หางเราก็จะใส่ตรงนี้ใช่ไหม หรือว่าใส่แบบนี้ไม่ใช่เราต้องใส่แบบนี้นะครับ ปึ๊บแบบนี้ครับวิธีใส่หางนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกกล่องหนึ่ง ได้สีอะไรอ้าวเหมือนกันเลย นี่ อ่ะ อีกกล่องหนึ่งสิอ่ะ ยืนรอไว้ก่อนนะ อ๋อทุกสีเหมือนกันหมดเลยนะครับนี่เห็นไหม4ตัวนะ มาแล้วทีนี้นะครับเราก็มาใส่ถ่านกันนะครับนี่ ใส่ถ่านจำนวน2ก้อนนะครับมาเราเอาถ่านใส่ครับ ถ่าน1ก้อน2ก้อนแบบนี้เฮ้ย อันนี้อ๋อเขาเปิดสวิตช์ค้างไว้เนี่ยปิดตรงนี้เปิดนี้ นี่ เดี๋ยวเราปิดท้องมันก่อนนะครับ ปึ๊บอ่ะดู นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับเจ้าหมาของเล่นนะครับ นี่วิ่งมาหาเจ้าวัว เจ้าควาย โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมารีวิวอย่างอื่นด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย